ฒนาระบบสารสนเทศการเงินการคลังสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะ กรรมการท่านที่5นะคะได้แก่กรรมการหมายเลข7ค่ะผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะคุณขอบฟ้านันทโรจนาภรณ์ค่ะผู้อำนวยการสำนักคดีค่ะ และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะกรรมการหมายเลข8ค่ะ เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะคะคุณปริทัศน์ศรีพรหมเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษส่วนการอนุญาตการพนันและค้าของเก่าสำนักการสอบสวนและนิติการค่ะ เมื่อได้กรรมการออกรางวัลครบแล้วนะครับต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบบัตรหมายเลข1ถึงหมายเลข6ให้กรรมการออกรางวัลท่านละ1หมายเลขค่ะ เพื่อติดบัตรไว้ที่บริเวณอกเสื้อด้านซ้ายนะคะ จากนั้นถ้าท่านกรรมการทั้ง6ท่านติดบัตรหมายเลขเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นไปยืนประจำอุปกรณ์ออกรางวัลตามหมายเลขที่ได้รับค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเปิดให้ผู้มีสิทธิ์ซื้อจองล่วงหน้าทำรายการสลากซื้องวดวันที่2มกราคม2569ในวันที่19ธันวาคม2568นะคะและสลากจองล่วงหน้างวดวันที่17มกราคม2569ในวันที่20ธันวาคม2568ค่ะโดยแบ่งเป็น2รอบค่ะรอบแรกตั้งแต่เวลา 7:30 น. ถึง 10 น.ค่ะหากจำหน่ายไม่หมดจะเปิดให้ทำรายการจองรอบที่2นะคะในเวลา 15 น.ถึง 16 น.ผ่านช่องทางแอปพลิเคชันเป๋าตังเพียงช่องทางเดียวค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอความร่วมมือผู้ขายสลากไม่ขายสลากแก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีและไม่ควรให้เด็กหรือเยาวชนเข้าถึงการเสี่ยงโชคไม่ว่ารูปแบบใดรวมถึงไม่ขายสลากในสถานศึกษาหรือบริเวณใกล้เคียงค่ะ ขณะนี้นะคะกรรมการทั้ง6ท่านได้ขึ้นไปยืนประจำอุปกรณ์ออกรางวัลเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นประธานกรรมการร่วมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มงานเก็บกู้วัตถุระเบิดสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะตรวจอุปกรณ์ที่จะใช้ในการออกรางวัลด้วยเครื่องตรวจโลหะแบบมือถือค่ะหากตรวจพบโลหะอุปกรณ์ตรวจจะส่งสัญญาณเสียงพร้อมแสดงไฟสัญญาณสีแดงค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการออกรางวัลนะคะประกอบไปด้วยภาชนะพลาสติกวงกลมตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวชุดละ10ตลับใช้บรรจุลูกบอลหมายเลขลูกบอลหมายเลขที่มีหมายเลข0ถึงหมายเลข9ลูกละ1หมายเลขชุดละ10ลูกค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดบริการให้คำปรึกษาสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงเสพติดการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโดยสามารถทำแบบประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์สำนักงาน www.jo.or.th และรับคำปรึกษาผ่านศูนย์ JO Call Center นะคะ 025289999 กด 9 นะคะในวันและเวลาทำการตั้งแต่เวลา 7:30 น. ถึง 15:30 น. ค่ะ ขณะนี้นะคะได้ทำการตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์ออกรางวัลเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ต่อไปเจ้าหน้าที่จะแสดงลูกบอลหมายเลขว่ามีหมายเลขครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ก่อนบรรจุในตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียว แล้วใส่ลงไปในอุปกรณ์ออกรางวัลทั้ง 6 หลักครั้งละ 1 ลูก โดยเริ่มจากหมายเลข 1
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเตือนพี่น้องประชาชน ระวังมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อผู้บริหาร หรือดัดแปลงภาพด้วย AI เผยแพร่บน TikTok หลอกลวงว่ามีเลขเด็ด อย่าหลงเชื่อ อย่าแชร์ต่อ และอย่ากดลิงก์ หรือกดเข้าร่วมกลุ่มใดๆ เพราะท่านอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ และอาจสูญเสียทรัพย์สินหรือข้อมูลส่วนบุคคลได้ค่ะ
หมายเลขต่อไปหมายเลข 2
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอแจ้งข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลักแบบดิจิทัล งวดวันที่ 2 มกราคม 2569 จำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวน 28 ล้านฉบับ มีตัวแทนจำหน่ายจำนวนกว่า 45,000 รายค่ะ
หมายเลข 3
ในปี 2568 สำนักงานได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เพื่อช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด ท่านที่สนใจสามารถติดตามผลการดำเนินงานประจำปี 2568 ได้ทาง www.jlo.or.th
หมายเลข 4
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เตือนผู้ขายสลาก ไม่ขายสลากแก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี และไม่ควรให้เด็กหรือเยาวชนเข้าถึงการเสี่ยงโชคไม่ว่ารูปแบบใด รวมถึงไม่ขายสลากในสถานศึกษา หรือบริเวณใกล้เคียงค่ะ
หมายเลข 5
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ซื้อสลาก ซื้อสลากแต่น้อย ใช้สอยประหยัด ไม่อัตคัดเงินทอง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการเสพติดพนัน และปัญหาทางการเงิน อันเนื่องมาจากสลากกินแบ่งรัฐบาล และก่อนซื้อสลาก ผู้ซื้อควรคำนึงถึงโอกาสในการถูกรางวัลเป็นสำคัญค่ะ
หมายเลข 6
สำนักงานเปิดให้บริการจ่ายเงินรางวัล Drive Thru Service ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เว้นวันหยุดทำการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ในเวลา 7:30 น.ถึง 15 น.ไม่หยุดพักเที่ยง สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านเว็บไซต์ www.jlo.or.th หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ JO Call Center ค่ะ
หมายเลข 7
สำนักงานเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ผ่านเว็บไซต์ www.glo.or.th หรือแอปพลิเคชัน JO Lottery Official โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
หมายเลข8
สำนักงานขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนำเสนอขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริงนะคะเพราะตามข้อเท็จจริงแล้วไม่มีใครยอมเสียเปรียบนำเงินรางวัลที่มีมูลค่ามากกว่าไปแลกเปลี่ยนกับการขายต่อที่ได้มูลค่าต่ำกว่าโปรดอย่าหลงเชื่อค่ะ
หมายเลข9
การจำหน่ายสลากเกินราคาถือว่าเป็นการกระทำผิดพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทและจะถูกตัดสิทธิ์เป็นตัวแทนจำหน่ายและยกเลิกการลงทะเบียนผู้ซื้อจองล่วงหน้าเนื่องจากทำผิดหลักเกณฑ์ในการรับสลากไปจำหน่ายสำหรับผู้ซื้อสลากทุกท่านนะคะขอให้รักษาสิทธิ์ของตนเองไม่ซื้อสลากเกินราคา 80 บาทค่ะ
หมายเลข0เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วค่ะจากนั้นนะคะจะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัล หลักที่1หลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักที่5และหลักที่6เข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมค่ะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกันค่ะเพื่อให้ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละ1หลักนะคะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่5และหลักที่6ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1นะคะโดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะเมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้วนะคะจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าค่ะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก4 3 1 4 3 1ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก4 3 1ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่2และหลักที่6ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก1 7 6 1 7 6ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก1 7 6รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่2และหลักที่4ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ค่ะ